นี่เป็นไง ฉลาม 2020 ครับ X Series ตัวใหม่ล่าสุดนะ รถออกมาได้ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ X Series เนี่ยเป็นตัวดั้งเดิมของ Isuzu เลย คือทำตัวนี้มาแล้วเนี่ย ขายดีมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตล่างที่เป็นลายคาร์บอน Kevlar ฮะ นี่ฮะ มีสเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังนะ ไฟหน้าเป็นไฟตาแบบฉลามเลย 2020 เลยนะครับ ฉลาม 2020 เลย มีสติกเกอร์ข้างบนด้วยเสี่ยอาร์มครับ เจ้าของรถคันนี้นะ ออกมา 4 ประตูครับ ออกมาได้เดือนกว่าๆครับ มากับคุณเฟิร์นนะฮะ แฟนสาว นี่ฮะ บ่งบอกสัญลักษณ์ X Series ข้างๆเลย รถเดิมนะ ลงแต่แม็กมาอย่างเดียว ท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่เลย วันนี้มีremap เพลา X ครับ สไตล์ช่างแบงค์ฮะ stage 2ควันอยู่ 20%นะ เน้นใช้งานควันบางๆ X Series เนี่ยจะบ่งบอกนะฮะ สัญลักษณ์เขาเลยสีแดงดำนะ สวยเลยฮะ แม่เนียนจริงๆสวัสดีครับคุณอาร์ม
สวัสดีครับ
มันไหม
สุดยอดเลยครับพี่ สุดยอดจริง
เอาควันบางๆพอ
ควันบางๆพอครับ
แต่ขับสนุกนะ
สนุกมากครับ
เออไอ้ควันนี่ให้แฟนเลือกให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แฟนสาวบอกว่าเอา 20%พอนะ ไม่ต้องเอาควันเยอะนะครับเอาเน้นใช้งานขับสนุก โอ้โห ไฟท้ายครับ เข้ากับสเกิร์ตหลัง แล้วก็มีสติ๊กเกอร์คาดกลางด้วยเนี่ยฮะ X Series เขาขายดีจริง ๆ นะ สวยจริง ๆ ครับ ดูครับทรงเขาครับ X Series ตัวเตี้ยฮะ อ่ะ ลองดูควัน 20%กันครับเบิ้ลเบิ้ลนะครับ ควัน 20%เบิ้ลตัดได้กับท่อเดิมๆ นะ นี่ฮะ ทรงนี้ครับ แม่มุมนี้สวยจริง ๆ ครับ ตัวเตี้ยฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองวิ่งกันดูครับ เบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป นี่นะครับ X Series ครับ ตัวนี้ตัวเตี้ยนะควัน 20%นะฮะ ขับสนุกเลยนะ ปิดไฟโชว์ EGR ให้ด้วยนะฮะ ปลดล็อกความเร็วปลายคันเร่งไว ไม่รอรอบนะฮะ แก้อาการคันเร่งหน่วงแบบเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์หนึ่งแล้วเบิ้ลไม่ได้นะ อันนี้เบิ้ลได้เรียบร้อยแล้วนะปลดให้หมดเลยนะครับอนาคตก็ลงท่อสักใบหนึ่งนะคลัตช์สักชุดหนึ่งนะฮะ วิ่งใช้ยาวๆเลยนะสำหรับตัวนี้ฮะ ป้ายแดงก็ดีครับ ไม่มีอาการคลัตช์ลื่นเลย วิ่งดีจริง ๆ นะฮะใครอยากได้ต้องออกมาเลยครับ X Series ครับหล่อครับ พระเอกเลยบอกได้เลยนะครับ ขอบคุณคุณอาร์มครับ คนโซนสระแก้วครับ ไว้เจอกันใหม่ครับช่างแบงค์34ครับ